โอเควันนี้เราจะมาแจก สอนโหลดเออสอนโหลดไหมครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าน่าจะใช่ แล้วกดเข้าไปที่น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 ี่ YouTube นี่นะ อาจารย์ยากยากยากตายดิทุกคนก็มีในเครื่องเนาะ <laughs> ก็วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เลยแม่ อ่า เวลามา อัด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  ก็นะก็ เดี๋ยวก่อน ก็ อย่าลืมนะ เดี๋ยวแป๊บ ก็อย่าลืมกด กดติดตามให้ด้วยนะอยากให้ถึงยี่สิบซับไวๆนะโอเค ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะอยากให้ถึงยี่สิบทับยี่สิบซับไวๆนะโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เดี๋ยว แล้วก็มากันต่อเลยเมื่อกี้ไป ไปร้อยได้ <laughs> ร้อยได้ก็มาต่อกัน ก็กดที่ช่องค้นหาเลย เพียงคำว่าแจก Minecraft หนึ่งจุดแหเข้าไป ก็กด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 ไหนวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวกดในอันแรกก่อน อันแรกก่อนแล้วเราก็ยังไม่ดูอันนี้นะ อันนี้ใครอยากลองโหลดดูก็ไปโหลดนะแต่เราไม่ยังไม่ได้โหลดอันนี้ เราจะไปโหลดเอ่อนี่ ของคนนี้นี่ เนี่ยเนี่ย จะเราจะโหลดของคนนี้ เข้าไป เรายังไม่ได้โหลดอันแรกนะก็ลองไปโหลดกันดูนะอันแรก เดี๋ยวขยับอันนี้ก่อน โอ้ดัง
ครับผู้จัดการ
อาจจะค้าง
วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นตัวเกม
ก็กดในนี้เลยนะ กดจึ๊บ
Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า
ปึ๊บ
ตัวเต็มครับเป็น
อ้า
ตัวเต็มเลย
ก็ขอไปดูที่ไหนค้าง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 
ก็หลังจากที่ ทาง Mojang ได้ปล่อย Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์จุดสองมานะครับก็จะปล่อยตัวเต็มมาเป็น เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรเพิ่มบ้าง
มันค้างเลย ค้างนะนี่นะ ก็กดเข้ามาในตรงนี้ โอ้ โอ้ยค้างจุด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 
กดตาม
กดกันค้าง นิดนึง
ตามเลย เห็นมีอะไรพูดมาเลย
นี่ก็จะมีลิงก์โหลดตรงนี้เลยเดี๋ยวจะทิ้งเข้าไว้ในใต้ล่างโอเค
จำได้ว่ามันเครื่อง
แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์
ตั้งก็เหมือนเดิมนะ
เลย ซ้ำเลยอ้าวกุญแจน้องหล่น ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัย ด้วยว้าไอ้แก้ม ไอ้แก้มล้นไอ้แก้มล้น ไอ้แก้มล้น นี่ไอ้แก้มมันถูกอะไรมัดอะ
ไหนแล้ววะ
มัดห่า
อุ้ย มันหลอกคาบยังไงมันล้นมาจากไหน
เอามาจากวันนั้นนะ
ใช่ตัวไอ้แก้มแล้วนี่
มันชื่ออะไร
เหมือนไอ้เหลน
เฮ้ยหนีป้าปะเนี่ย
แล้วเออมันก็เหมือนไอ้แก้มเหมือนกัน
ก็มันไปแก้มอ่ะ เออ แน่ ไหนเอามาใกล้เลย มาใกล้เลย ขออภัยด้วยถ้ามีเสียงรบกวนนะ อาจจะ เมื่อกี้มีเหตุการณ์บ้าๆเกิดขึ้น ก็นี่คือก็กดดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะพื้นที่ดาวน์โหลดก็คือ ห้าสิบสองจุดเก้าเอ็ด เมกะไบต์ใหญ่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  ก็นี่ก็กดดาวน์โหลดกันไปเลยนะ ก็ สำหรับ นี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายเอาค้างเยอะ ไม่มีอะไรมากมายหรอก โอ้ยค้าง ไอ้เจ้าเปิมเพิ่ม ค้าง
ตอนนี้ไปซัก
โอ้โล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 ค้าง ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปแล้ว อย่างที่บอกนะกด subscribe
ไลค์กดแชร์
<laughs> ถูกต้อง ช่องของเราเร็วๆด้วย อยากให้ไม่ใช่ <laughs> อยากให้ถึง ยี่สิบ ซับไวๆนะ โอเค บายบาย บ๊ายบาย